กระพงก็น่ามีตัวนะ โดนแล้ว ตัวแรกนะ ติดเต็มคำ
ตอนนี้เขาไปหนู่นนี่บอกเออไปกันมั่งเหอะเราจะได้มีเวลา
ครับวันนี้ก็มาลงเรือลุงไก่นะครับหลังจากที่ไม่ได้มาพักใหญ่เลยนะครับก็วันนี้มาคนเดียวครับมีเวลาแค่ช่วงบ่าย เดี๋ยวเริ่มออกจากท่าแล้ว ติดตามชมกันครับ วันนี้เราก็ออกมาจากปากคลองแหลมกัดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเข้ากองแรกกัน กองแรกก็อยู่ใกล้ๆฮะเป็นหินจมน้ำนะเล่นน้ำอยู่ตรงนั้น ครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคันก็เป็นคันเวลัสเหมือนเดิมนะครับเวทสิบสอง สามสิบนะครับคันเวลัส M นะบาย Momotaro กระรอกก็เป็น Air Gear แอล ที เบอร์ สามพัน นะครับ สายก็เป็น พี อี Revolution นะครับ ศูนย์จุดแปด ถักเก้านะครับของบริษัท บี พี โอ นะฮะ นี่เจ้าเก่า แก๊ป เก้าห้า ดี นะฮะ ครับก็ติดตามชมนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาพักนึงละนะครับเดี๋ยวตามชมกันวันนี้ นี่ครับ ไม้พายคัดแบบโบราณ น่าจะเป็นลำเดียวของประเทศไทยแล้วตอนนี้ หรือมีที่ไหนเห็นก็ลองมาแชร์นะฮะ นี่ลุงไก่บ้านลำกัด แน่นอนจริงๆ
อืม
<laughs> นี่ไม่เมื่อยนะลุงไก่
เมื่อยอะก็ไปหมุนหมุนไปเรื่อยๆก็เข้าไป เมื่อยจะนานได้
ทำตกพื้นนะ โอ้โหน้ำลงดีด้วยนะ
อืม
มัน มันช่างน่าโดนนะ แล้วลูกปลาน่าจะเข้าละถ้าอินทรีไล่มา กัดแถวโดดแถวกองเนี่ยนะ ลูกปลาน่าจะแตะกองอยู่
คลองอยู่ประจำเยอะเยอะ
อือฮึ
ตอนนั้นที่เขาไปจิกไอ้หนูก็ไม่มีลูกปลาหรอกแต่มันขึ้นแล้วก็ไหลจิกเอาลอยลำจิกเอาไอ้ละ
อ่า
ตัวกิโลครึ่งโล
อือฮึ
ก็เลยสนุกก็เลย จิกจิกกิน แล้วก็บางทีเกยอย่างเงี้ยขึ้นมาตัวแต่ตัวไม่โต
ครับ
โอ้ยหยอดไปมันกินเลยกินดุดกินลุดแต่ว่าก็กินเรื่อยๆ
อือฮึ กระพงก็น่ามีตัวนะ
เออ
โดนแล้ว โดนแล้วนะครับ อย่าบอกนะอินซีอ่ะ
ฮะ
อินซีไก่ อินซีกัดแก๊ปนะฮะ อุ้ย
ดีป่ะ
วิ่งย้อนวิ่งย้อนใจหาย กัดแก๊ปเข้าเต็มคำ
อืออืออือ
ตัวไม่ใหญ่แต่ว่า แต่ก็ตัวแรกนะ อย่าเพิ่ง เฮ้ยลุงไก่
เฮ้ย
โอ้ยใจหาย
อ่า
เกี่ยว อ่า
ดีมันเกี่ยวหนา
นะ แก๊ปเก้าห้าดีนะครับ
โลขวา
โอ้โห เอากลับบ้านได้ <laughs> นี่ไงแก๊ป
เขาทำเป็นไปย้อนเนี่ยมันไม่รู้ว่าไอ้
ครับ
นั่นเป็นเนี่ย เดี๋ยวจะให้ผีเมียเย็บไปพลาสติกให้สักอัน
โฉบโฉบเลยอ่ะโอเคเห็นเลย
เดี๋ยวให้เขาสอนเมียเย็บพลาสติก
อ่า นี่ครับกับเก้าห้าดีนะฮะ เต็มคำเลย เบ็ดฝัง ทะลุนี่เลยนะน็อตโค้ด สี่ เอ็กซ์ กับตัวเล็ก
เดี๋ยวถือไว้ก่อน
อ่ามาช่วงบ่ายนะครับได้ละนี่เก็บกับ ห้าดี นะครับลองหาติดกล่องไว้ดู ครับผม ย้ายหมายเราก็เอาเหยื่อน็อตโค้ดก็หนึ่งก็สี่นะลากครับ ลากระหว่างย้ายหมาย เผื่อมีปลาอินทรีปลาสากกัดนะเดี๋ยวรอดูกัน ครับคอลลิงนะครับอ่า มีปลากัด เหยื่อน็อตโค้ดนะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่ ปลาสากหรือเปล่า เมื่อกี้มันขึ้นน้ำนิดหน่อย เฮ้ยอ๋อสากสาก แน่นอนจริงเก้าหนึ่งเก้าสี่นะ เนี่ย
โอ้ย
ลูกไก่ระวังระวัง
ไม่โดนไม่โดน
ระวังระวัง สวิงมันเล็กไปหน่อยนะ
เออแหมเอ้ย
อะไรวะอย่างเงี้ย
ว้าวก่อน
อ่า นะฮะเต็มคำ
เอาอันใหญ่มาถ้าก่อนดีอ่ะ
อ่าสวิงเล็กไปหน่อยปกติจะเป็นอันใหญ่ เบาเบาเบา
มันมันอยู่ในเรือลำใหญ่เออ
อืม
เดี๋ยวลองให้เมียเอาสายเอ็นไปเย็บ เย็บเป็นป่ะ เมียเขาก็เลยนะ
พอแล้วโดนอีกตัวแล้วนะครับน็อตโค้ด เก้าหนึ่งเก้าสี่นะครับลากประสาทนี่ ไม่ต้องใช้สวิงแล้วลุงไก่ตัวไม่ใหญ่ มาแล้วมาแล้ว ติดเต็มคำ เรียบร้อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้เนี่ย นี่ครับเก้าหนึ่งเก้าสี่ นี่ลากปลาระหว่างย้ายหมายนะ ติดกองไว้ นี่สองตัวนี้ก็ได้ค่าเหยื่อคืนแล้ว มาใส่ข้างล่างเลยนะ
นี่สบายไม่มีอะไรติดขัดวิ่งอย่างเดียวมันจะไปไหนก็ไป
โดน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกย เกยเกย อ่า
แน่นอน
เกยนะครับตัวเล็กไปหน่อย
ไหลไป ไม่ไหลแล้ว
โฉมตัวสละ
ไหลไหลไป
ครับไม่มีอะไร กลับตัวแล้วนะครับจิคลี่ครับ สับกองปะการัง
ฮะ
อ๋อเปล่า จิคลี่ยี่สิบเอ็ดกรัม โฉม เดี๋ยวก็น่าลงไก่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ครับล็อกล็อกโคนะครับนี่ ตัวละพันสี่ครับของ พี พี โอ ล็อกโค เล่นแบบเอาตัวชัวร์เลย <laughs> กับข้าวแน่นอนครับตัวนี้ โอ้โหมันทิ้งตัวมันทิ้งตัว
เป็นอย่างนั้นเลย ไปทุกที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ทีนึง โอ้ยโฉมงามครับจิคลิยี่สิบเอ็ดกรัม ครับล็อกโคสาย พี อี Revolution ครับ ศูนย์จุดแปด ทักเก้า นี่ครับ คันโกสโตนะครับ
โอ้ยมันจะขึ้น นี่แม่หรือโฉเลยมีเลย
เล่นเล่นเบรกอ่อนๆเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวฟังไก่ถ่ายหน่อย เทอย่างเงี้ย ตั้งตรงๆ เก็บก็ ห้าดี นะครับอ่ากระป๋องขาวคอง กันเวลัสเอ็ม